หนึ่งคนแล้วเดี๋ยววันนี้กี่คนแล้วเราจะเริ่มเดิน
อ่ะอธิบายโปรอ่ะโปรไปแล้ววันไทยผ่านไปแล้วอะไรก็ผ่านไปแล้วตอนนี้เหลือโปรไหนบ้างเลยตอนนี้
ตอนนี้ก็โปรส่วนลดสูงสุดถึงสามหมื่นหรือจะเป็นส่วนลดมาก
อ่า
มากถึงสิบรายการ
อ๋อ
เนาะรวมเบ็ดเสร็จก็ได้ส่วนลดรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณห้าหมื่นกว่าบาทได้
ว้าว แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าแบบขับผ่านไปผ่านมาแล้วอยากได้โปรที่เต็นท์เนี้ยเต็นท์เราให้ได้ไหม
ได้
อ๋อได้โปร
โปร โปรเนี่ยไม่จำกัดเลยว่าลูกค้าจะมาจากไหนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาหน้างานเราก็อาจจะดูเป็นโปรหลังร้านให้ได้เพิ่มนะคะสี่คนแล้วสี่คนแล้ว
อ่า อ่า วันนี้วันนี้เราจะเออใช่วันนี้เห็น เขาคุยกันว่าว่ารถผู้บริหารแต่ว่ารถผู้บริหาร ที่ว่ามันแพงอยู่นะรถผู้บริหารสำหรับเต็นท์เราเนี่ยแพงไหม
อ่า
รถผู้บริหาร
คือของเต็นท์เราอ่ะมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดพี่
อ่า
ราคาสมเหตุสมผลใช่แล้วรถก็สวยด้วยนะลูกค้าอันนี้ลูกค้าเพิ่งกลับไปหลายคนแล้วเนี่ยดูดิรถเรารอปล่อย
อ่า นี่แล้วแล้วที่กำลังผูกโบนี่คือเตรียมปล่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วแล้วเราวันนี้เราปล่อยไปน่าจะประมาณสามสี่คันแล้ว
อ่า ว้าว
ใช่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ลูกค้าก็มาทำสัญญาเพิ่งกลับบ้านไป
อ่า
เนาะ
โอ้โห
เป็นบรรยากาศเราก็คือคลึกครื้นมากนะคะ
ประมาณนี้ใช่ พาวันนี้เราเดี๋ยวพาไปดูรถผู้บริหารที่แบบว่าใครใครคิดว่าเฮ้ยแม่งต้องแพงแน่เลยจริงๆก็ไม่แพงนะ
อ่ะ เอาเอางี้ดีกว่า คือเราจะพาไปในแนวแบบ รถซีดานไหมรถใหญ่รถผู้บริหารเป็นแบบพวกซีวิกด้วยอะไรด้วยเนาะเราจะได้ดูเยอะ
อ่า อ่า พวกแอคคอร์ดด้วยด้วย ข้างๆก่อนเลยไหมเห็นอยู่คันนึงเนี่ย
ๆอ่าได
อ่าไปแอคคอร์ดกันไป
้ หกคนแล้วไม่ร้อยถึงสิบคนก่อนเหรอ
เฮ้ย ใครใครเข้ามาแล้วแชร์ดีกว่าแชร์เลยแชร์เลยมา
ปกติหนูสิบคนนะหนูถึงไลฟ์คันแรก
ว้าว
เอามาลูกค้าค่ะคันนี้นะเป็นตัว Honda อ้าวมีน้องหมาด้วยอ่ะ เดินเป็นแคทวอล์กเลยดูดิ
โอเคคันนี้เป็นอะไรฮอนด้า
อ่ะ ตัวนี้เป็น Honda Accord นะคะลูกค้าเป็นตัว
อ่า
โอ้คันนี้ไมล์น้อยมาก
ทำไมจ๊ะ
คันนี้ไมล์แค่เก้าหมื่นเอง
แอคคอร์ดเนี่ยนะ
ใช่
แสดงว่าแสดงว่าเจ้าของเป็นแบบว่าใช้น้อย
ลูก ลูกค้าไม่ใช้น้อยมาก แล้วรถสวยมาก
อ่า
รถปีสองพันสิบเจ็ดปะ สิบเจ็ดด้วยลูกค้า โหโอเคเลยสำหรับใครที่ตามหาเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ลูกค้าเป็น สองจุดศูนย์ อี นะ
อ่า
ตัวนี้ราคาอยู่แค่ห้าแสน ห้าแสนปลายปลายเท่านั้นเองลูกค้า และได้ปี สองพันสิบเจ็ด
อ่า
สองพันสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบแปด เนี่ย อุ้ยสองพันสิบแปด
แล้วยิ่ง
ด้วย
โอ้โหราคาแล้วก็ยิ่งส่วนลดอีกก็ยิ่งทำถูกอีกนะพอจะใช้ได้ได้
ใช่ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาท นะคะ ก็คือเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยลูกค้าก็คือออกรถไม่ต้องใช้เงินเลย ไม่ต้องพกอะไรมาเลย บางคนพกบัตรประชาชนใบเดียวพอ นะ
โอเค ไปดูกันต่อไปกันไปนอกจากไอ้ของคันนี้แล้วมีคันไหนอีกจ้า
ไปดู Civic บ้างดีกว่า
จ้า
นะ มาตัวข้างๆกันเลย
ข้างล่าง จ้า
อ่า ตัว Honda Civic คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้จะเป็นหน้าก่อน Minor Change เนาะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้าและราคาเนี่ย ถามว่าถูกเลยแหละ ตอนนี้อยู่แค่ สี่แสน กว่าๆเท่านั้นเอง
เห็นได้ข่าวว่าเพิ่งปรับลงด้วยนี่
ใช่ เหลืออยู่แค่ สี่แสน กว่าๆเท่านั้นเอง
เห็นข่าวว่าได้ข่าวว่าว่าคันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนี่
มีเซอร์ไพรส์หลังการขายแน่นอนลูกค้านะ
อ่า
ถ้าใครอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์ตรงไหนก็ทักเข้ามา
ได้จ้า
จ้ะ
โอเคราคาอยู่ตอนนี้จะเป็นตัวอะไรนะว่ามาที
ตัวนี้นะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นได้ขับ Civic
เป็นซีวิกตัวไหนจ้าตัวนี้ว่ามา
หนึ่งจุดแปด อี ลูกค้า
อ่า ครับอ่าเดี๋ยวดูให้นิดนึงครับ
ตัวข้างในคือสปอร์ตหรูมาก ภายในคือยังแต่งยังตึงอยู่ ร้อนจัง
ว้าว
สวยมาก ตัวนี้เป็นตัว E นะลูกค้า ตัว E มันอาจจะไม่ได้มีกล้องถอยนะ แต่ถามว่าบางคนน่ะ ถ้าขับคล่องๆแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้กล้องถอยใช่ไหม ตัวนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะลูกค้า ตอบโจทย์มากสำหรับใครหานะคะ
อ่า
มี park sensor พร้อม
จ้ะ
แต่ถ้ากล้องอยากได้เราทำจอให้นะ
อ่า
เราทำจอให้
อยากได้อะไรเพิ่มเติมเราเราทำให้จ้ะ
ปะ
จ้ะ
ร้านนี้มันเป็นสีออกกลมๆหน่อยนะลูกค้าแต่
บางคนจะอ่าบางคนบอกว่าเป็นสีอะไรนะสี ออกน้ำเงินเมื่อกลมๆ
ใช่ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะ ไปสีขาวได้ สีขาวตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อปขึ้นมากว่าเดิม ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะลูกค้า
ครับผม
เพิ่งมีลูกค้ามาออกปี ยี่สิบ ไปเมื่อกี้เอง
อ๋อคันเมื่อกี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นเองแป๊บเดียว ตัวนี้ราคาอยู่แค่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะลูกค้า
ว้าว
และได้เป็นตัวท็อป อี แอล เลย
ว้าว
นะ ลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มบอกเราได้ จะอยากได้ชุดแต่งอยากได้แม็กอยากได้อะไรบอกได้
จ้า
อันไหนเราทำให้ได้เราทำให้นะ
จ้า อ่า
ตัวนี้ ไป ไปไหนดี แต่ว่าโอ้โห แคมรี่ร้อนอ่ะ
ว้าว ไหนต่อดีจ๊ะ
แคมรี่มันร้อนอ่ะ
อ่า เอาข้างๆเขาก่อนไหมเซลฟี่ไหม เซลฟี่ก็
เซลฟี่มันเป็นรถแบบผ่อนถูก ถ้าลูกค้าแบบหางบประมาณแบบอยากผ่อนห้าพัน
อ่า
ห้าพันกว่าๆอันนี้ก็ได้
อ่า
มียี่สิบสามคนแล้ว เฮ้ยเลื่อนแคมรี่ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เลื่อนแคมรี่ให้หน่อย มันร้อนอ่ะ มันร้อน
อ่ะว่ามาเซลฟี่ว่าไงต่อจ๊ะเซลฟี่ตัวนี้
เซฟฟี่คันนี้มัน
เป็น เอส วีนี่ตัวนี้
ใช่ มันผ่อน มันผ่อน ผ่อนอยู่ประมาณห้าพันกว่าๆเท่านั้นเองลูกค้า ตัวนี้เป็น เอส วี มีกล้องถอยมีจอนะ
แสดงว่า เอสวี นี่คือตัวท็อปเขาเลยไหม
ยังไม่ท็อปขนาดนั้น ถ้าท็อปมันจะเป็นตัว
อ่า
V
โอ้
ได้ แต่ถามว่า อยากหาผ่อนแบบห้าพันกว่าๆไม่เกินหกพันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวนี้ก็ได้นะ
จ้ะ ว้าว
ข้างในสวย ตัวนี้ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะลูกค้า สวยมากภายในก็คือเป็นสีดำตัดกับตัวรถเหมือนกันเลย แล้วก็มีโครเมียมเป็นเคปล่าตัดตรง ครอบเกียร์แล้วก็ แผงข้าง
จ้ะ โอ้
สวยเหมือนกัน
ตัวนี้
ราคาเบาราคาย่อมเยาก็คือ ได้เหมือนกันนะคะ
แสดงว่าคันนี้ เอส วี คันนี้ก็หมื่นห้าก็ได้เลยผ่อนได้
หมื่นสามก็ผ่อนได้แล้ว
โอ้
ลูกค้าเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามผ่อนได้แล้วคนเดียว
อ่า
ไปไหนอีกเดีย ไปโซนไปนะก็แคมรี่ก็ได้ไป
ไปตัวนู้นเลยไป อันนี้หน่อยไหมเรามาอันนี้หน่อยไหม นี่หน่อยไหม
คุกกี้เสียงทายอีกแล้ว
แวะมากินนิดนึง รู้สึกคันนี้นี่มันเป็นตัวท็อปที่เราอะ ไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะตัวนี้จะเป็นเห็นแบบ
เอาง่ายๆว่าเป็น
ดีเจนเนอร์อะไรพวกนี้
เป็นท็อปขับสี่
จ้ะ
เป็นท็อปขับสี่ปีสิบสองเป็นตัวหายากเลยก็ว่าได้
อ่ะ
ถ้าเป็นของที่แบบอันนี้ก็ rare item
จ้ะ
นะ ตัวนี้ก็
หายจริง
ใช่ และราคาแค่ห้าแสนกว่าๆเท่านั้นเองลูกค้า
อ่าฮะ
และได้ชุดแต่ง ที อาร์ ดี ด้วย เป็น ทีอาร์
ว้าว
ดี รอบคันด้วยนะ
ว้าว จ้าจริงคันนี้
สวยมากลูกค้า
ว้าวเขาอันนี้เป็นฮอตเจนเนอร์ปีเท่าไหร่นะตัวนี้
ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ค่ะ แต่ว่าได้เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันเนาะ
ว้าว
และได้เป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อปเนี่ย ท็อปขับสี่เลยนะลูกค้า
แล้วข้างในข้างในเป็นไงบ้างอะข้างใน
ข้างในสวย ข้างในเปลี่ยนจอให้ด้วยนะ
ไปดูกันนิดนึงครับ ว้าว
นี่เป็นไง ตัวนี้ได้จอใหม่ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลัง
มีจอข้างหน้า
กันเลยทีเดียวใช่ ตัวนี้ได้เป็นจอ Android ขนาดจอนี่ไม่ใช่เล่นๆนะลูกค้าขนาดจอนี่ปาไปน่าจะสิบนิ้วได้
อ่า อ่าแล้วมีจอจอกลางอีก
มีจอกลางอีกดูดิ
อ่า
สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้เอาออกเลย
ถูก จอจริงคันนี้
สวยมากลูกค้าและเบาะเบิกคือแน่นเปรี้ยแน่นอนนะคะ
อ่า ครับผม
แต่ถ้าใครแบบเอ้ยน้องปีแม่งเก่าไปว่ะอะไรอย่างเงี้ย มีปีสิบเก้าลูกค้านี่ ช่วงนี้คนน่ะหารถไปขับ Grab
แอบโบเยอะอ่า
เยอะ Grab Bolt หรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะ และซึ่งถ้ารถที่มันตอบโจทย์อ่ะ หนูว่า Fortuner ก็ตอบโจทย์
อ่า
เนาะเพราะว่า
ตัวนี้เป็น Fortuner ปีไหนจ๊ะ
ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้าเป็นตัวตัว V เนาะเป็น สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบเก้า
อ่า
ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ เก้าแสน
ว้าว
ราคาป้ายแดงนี่คือเป็นล้านลูกค้า
อ่า
ถูกไปแบบ สี่ห้าแสนได้
โฉมนี้มันก่อนจะเปลี่ยนเป็น Legender ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ก็คือถ้าใครหาอยู่ก็แนะนำนะ
อ่า เหมาะสำหรับแบบว่าออกทัวร์หรือว่าอย่างที่ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับขับ Grab ขับ Bolt ขับบี
ใช
เอ็มได้เลย
่ก็คือแก๊ปโบ๊ทเนี่ย หารายได้อย่างเงี้ย อย่างน้อยเที่ยวหนึ่งอะเนาะสี่ห้าพันได้นะ เที่ยวเดียวนะลูกค้าที่ไปแอบรู้ความลับเขามา
อ่า
สี่ห้าพันได้เที่ยวหนึ่ง
เพราะมันขนของได้เยอะคนก็นั่งได้ตั้งเจ็ดคน่เจ็ดที่นั่ง
ใช ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าแบบ อัพยิ่งกว่านั้นใช้แค่แบบในบ้านไป
จ้ะ
ข้างๆกันเลย
อ่ะ ไงจ๊ะโอ้ยคันนี้ โอ้ย
คันนี้คือ
อ่า
Hyundai เอช วัน
ว้าว
ทุกคนน่าจะเห็นจากคลิปกุ้งไปแล้ว
อ่ะ
ซึ่งไร้สาระมาก
นั่งนั่งนอนนอน
อ่า
แต่แต่มันก็ตอบตอบโจทย์นะ
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบมีครอบครัวมากกว่าเจ็ดที่นั่งนะคะ
อ่า
ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่ารถมัน ทำได้ทั้งเจ็ดแล้วก็ แล้วก็สิบเอ็ดที่นั่งเลย
ที่นั่ง
แต่ถามว่าเฮ้ยเจ็ดที่นั่งมันมาจากไหนวะ มามามาดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
ประตูเขาเป็นไฟฟ้าด้วย
ใช
ยอดจ่ริง
อ่ะ นี่
อ่ะ
นี่คือเบาะเจ็ดที่นั่งนะลูกค้า ซึ่งเจ็ดที่นั่งเนี่ย
ว้าว อ๋อ
ซึ่งเจ็ดที่นั่งเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่อยากได้เจ็ดที่นั่งพี่อยากได้เป็นสิบเอ็ดได้ไหมหนูก็ทำให้ได้
อ่ะ ว่าไงจ๊ะ อ่า ได้ไหม อ่า
หนูก็เอาเจ็ดที่นั่งออกเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดให้พี่นะ
ว้าว
พี่ดูหลังคงหลังคาหนูว่าใหม่กริปแน่นอนนะ
อ่า โอ้โห แล้วราคาอะไรไงจ๊ะตัวนี้
ราคาอยู่แค่แปดแสนต้นๆเอง ลูกค้าได้เป็นประตูไฟฟ้าสองข้าง
อ๋อ อ่า
ได้เป็นเจ็ดที่นั่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นสิบเอ็ดที่นั่งก็ดี
อ่า
เนาะ กล้องแถมกล้องสามร้อยหกสิบองศา
ว้าว
ตอบโจทย์มากนะลูกค้า
ยอดดีเลย ครับผม
อ่ะ ไปดูไปดูรถหรูของเราดีกว่า เพราะว่าวันนี้แคมเปญเรามาเป็นรถหรู
ไปคันนี้เป็นไงจ๊ะ
อ่ะ ตัวรถหรูนะคะ ลูกค้าตัวนี้มันรอปรับสภาพอยู่ ซึ่งรถเนี่ย
อ่า
ของกุ้งทุกคันเนี่ย มันจะปรับสภาพแบบ เขาเรียกว่ากริปดีกว่า
อ่า
เนาะมามันอาจจะแบบ รอยมีรอยมีอะไรอะคะ แต่รับประกันได้ว่ารถเราไม่มีชนหนักจมน้ำดัดแปลงตัดต่อกอใหม่
จ้ะ
นะคะ ตัวนี้เรารับรับประกันได้เพราะเรามีตรวจของวันทุคาอ่าวันทุคาหาย
อ่ะ เป็น inspection
หายไปเฉยเลย
อ่า
นะ
อ่า
ถ้าใครเคยมาที่โชว์รูมรีเจนแล้วก็จะรู้ว่าเราจะมีบนหลังคาเกือบทุกคัน
อ่าใช่
ทุกคันเนี่ยก็คือเราตรวจสภาพหมดแล้ว
ใช่ครับ
เนาะตัวนี้ราคาอยู่แค่หกแสนต้นๆเท่านั้นเองลูกค้า
ว้าว
และได้เป็น Camry Minor Change แล้ว
โอ้ยหน้าต่อเอ้ยหน้าหน้าตามันเป็นเชียร์แล้ว
ใช่
โอ้
และประเด็นคือหกแสนต้นๆ ได้ปีสองพันสิบแปด
ว้าว อ่ะ
นะคะ
ครับผม
ตัวนี้ตอบโจทย์มาก แต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้สวย เพราะว่าเราอยู่ระหว่างรอปรับสภาพนะคะ
อ่าเราปรับสภาพจริงๆนะครับนี่เราปรับสภาพจริงนะ
อ่า แต่ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย พี่มีงบประมาณจำกัด อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูตัว ตัว หน้าหน้าหน้าแรกดีกว่า หน้าเก่าของมันก่อนจะมาเปลี่ยน จบนี้ไปเดินไปสิ
จ้ะ อ่ะไป ก็นี่เป็นคำที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น Camry เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเป็นหน้าก่อนเป็นหน้าก่อน Minor Change
อ่าฮะ
นะ ตัวนี้ราคาอยู่แค่ห้าแสนกลางๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ได้ปี สิบแปด เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นก่อน Minor Change เท่านั้นเอง ของเราเนี่ยตรวจสภาพทุกคันก็คือเกรด A ทุกคัน
ครับผม
นะ ตัวนี้ก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้เลยลูกค้า
อ่า แล้วนอกจากแคมรี่แล้วเราจะมีตัวไหนไหมที่แบบใกล้เคียงกับผู้บริหารมีแบบพวกไอ้นี่บ้าง Altis ไฮบริดบ้างใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันไปตรงนู้นมัน
หรือ อ๋อเขาเขากำลังนี้อยู่ใช่ไหมเขากำลังปรับปรับสภาพ
รถ ใช่รถมันเยอะใช่
อ่าแล้วคันนี้แต่คันนี้เข้าใหม่รู้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ยสีโดนมากเลยอ่ะ
คันนี้เข้าใหม่และราคายิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
ไงจ๊ะ
ราคาถูกมากๆผ่อนอยู่แค่ประมาณ
ยังไงจ๊ะว่ามาสิ
สี่ห้าพัน
อ่า
ได้เอทีฟได้ปีใหม่ด้วยนะลูกค้า
อ่า อันนี้มันเป็นรุ่นไหนจ๊ะว่าพอจะพอพอจะรู้ไหม
ตัวนี้หรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูให้ ตัวนี้จะเป็นตัว E ลูกค้าตัว E แล้วก็เป็นปีสิบเก้าด้วย
ว้าว ว้าว ย้อนจริงเชียว
แต่อุบราคาไว้ก่อนนะ ราคาไม่ถึง ราคาเขาเรียกว่าไม่ถึงสามแสน
รถเข้าใหม่จริงๆเดี๋ยวนะ
ไม่ถึงสามแสนหายากมาก
ไม่ถึงสามแสน อ๋อ
และสีคือแบบถ้าใครหาอยู่แล้วตอบโจทย์นะ
ปกติปกติที่เราเคยเห็นจะเป็นสีขาวสีดำกัน
ใช
แต่นี่สีพิเศษจ่ริงๆเดียว
เป็นยาริสเอทีฟค่ะลูกค้าเป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะ ปี สองพันสิบเก้า เลย
อ่า
ได้ปีใหม่ได้ราคาไม่ถึงสามแสน
อ่าแล้วสีไม่เหมือนชาวบ้านไม่ไม่
โอ้โห
สีแบบแปลกตาด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่าสีแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยสีดำขับรถไป กลางคืน เดี๋ยวโดนรถชนใช่ไหมคันนี้เลยค่ะพี่
อ่า สีน้ำเงินจ้า
เห็นยันปากซอย
จ้า โอเค
นะ คันนี้ก็รอปรับสภาพอยู่นะลูกค้า
แล้วใครข้างๆอะไรจ้าไปไหนจะเดินเลยเขาทำไมเนี่ย มันก็รถผ่อนถูกนะคันข้างๆเขาเนี่ย
คันข้างๆเนี่ยอยากจะบอกเลยว่า ลูกค้าหาเยอะ วัยรุ่นหาเยอะ
ใช่เพราะวัยรุ่นเขาก็ถามถึงนะพวกเนี้ย
ใช่เพราะว่าด้วยงบประมาณก็ซื้อขายได้
เขาอยู่ในตระกูลซีวิกเหมือนกัน
ใช่
แต่เขาเป็นรุ่นไหนจ๊ะ
ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Honda Civic F เอฟ บี นะคะ ลูกค้า เป็นโฉมที่วัยรุ่นขับเยอะ ราคาถูกนะ ราคาอยู่แค่สามแสนกว่าๆเท่านั้นเอง
โอ
แล้วผ่อนน่ะ
้
ลูกค้าผ่อนแค่ห้าถึงหกพันบาท นะ ตัวนี้ได้ปีสองพันสิบห้า
จ้ะ
ถามว่าทุกคนน่ะ น่าจะชอบอยู่เพราะว่ามันได้รถใหญ่ด้วยเห็นไหม
ลองดูกันนิดนึง
รถมันใหญ่
อ่า
รถมันใหญ่มาก แล้วประเด็นคือสวย
ว้าว
ออปชันก็คือ เราก็รู้อยู่แล้วอะเนาะว่า Civic เอฟ บี อะ ออปชันมันมันก็พื้นพื้น แต่ถามว่า วัยรุ่นชอบ วัยรุ่นนิยมดีกว่า เนาะ
คือตั้งแต่พอหมดรุ่นนี้มันก็คือขึ้นเป็น เอฟ ซี เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือหมดวันนี้ปุ๊บก็จะต้องไป เอฟ ซี เลย เพราะ เอฟ ซี มันก็ราคาขึ้นไปอีก ถูกไหมคะ บางคนน่ะเขายังไม่อยากผ่อนหนัก เพราะว่าเขาก็ต้องเป็นหนี้ระยะยาวอะเนาะเขาก็อาจจะเอาไว้ใช้งานทั่วไปได้ เขาก็เอาถูกๆก็พอ
แล้วถ้าอ่าถ้าปัจจุบันเนี้ยถ้าสมมติว่าอย่างบางคนที่แบบไม่อ่ารถไฟฟ้ายังแบบไม่ค่อยแบบมั่นใจแค่เนี้ยมีตัวไหนที่แนะนำไหมที่ใกล้เคียงกับรถไฟฟ้าไฮบริดมีไหม
ไฮบริดมี
อ่ะไปดูไฮบริดกันนิดนึง
ไฮบริดเรามีทั้ง Cross นะคะ ลูกค้า Toyota Cross แล้วก็ Altis Hybrid เลยนะ
แต่ไฮบริดรู้สึกจะของภาพอยู่มั้ง
ใช่ค่ะ
อ่าดู
แต่แต่ถ้าใครอยากได้
นะ
Altis Hybrid อะบอกได้นะ เดี๋ยวเราส่งรูปให้ดูก่อน
อ่าหรือว่าต้องเข้าไปดูคลิปของคุณก็ได้นะพอมีอยู่แบบวิ่งอยู่
อ่า
ตัวนี้เป็นไงจ๊ะตัวนี้ตัวนี้ขอดูตัวนี้นิดนึง
ตัวนี้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ ตัวนี้ก็ได้ปี ยี่สิบเอ็ด เลยลูกค้า
อ่าเรารู้ได้ไงว่าว่ามันมันเป็นไฮบริดเลยจ๊ะสังเกตตรงไหนเอ่ย
ไฟไงคะพี่
อ่า
ไฟและโลโก้ค่ะ
โอ้
เห็นไหม
ไฟสีฟ้านี่เป็นเอกลักษณ์เขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือไฟกับโลโก้เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของไฮบริดเลยก็ว่าได้นะ
ว้าว
ตัวนี้ก็ถามว่า
จ้า
เฮ้ยดูยังไง เพราะว่าปกติถ้าเกิด Cross อ่ะ มันไม่ใช่ไฮบริด มันก็จะทรงแบบนี้แหละ
อ่า
แต่ไฟเขาจะเป็นสีอื่น
อ่า
แต่ถ้าไฮบริดเนี่ยเขาจะเป็นไฟสีฟ้าเลย
มาดูข้างในกันนิดนึง
ต่อให้รถมันจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะพี่ โลโก้มันจะเป็นสีฟ้าเคลือบด้วย
อ่า
แล้วก็ไฟมันก็จะเป็นสีฟ้า
อ่าเฮ้ยแต่ทำไมข้างในมันดูแบบว่าแต่งแบบสปอร์ตมากเลยอะสีแดงนะแดงเบอร์ดีเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว้าว ในคันนี้ยอดมากเลย คันนี้มันเป็นคอร์สคอร์สเอ่อรุ่นไหนนะขอขออีกทีนึงจ้ะ
ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัว Hybrid Premium นะคะ ตัวนี้ก็
อ่า
คนเล่นเยอะถามหาเยอะนะคะ นานๆจะเข้ามาสักทีหนึ่งเนาะ ก็ไฮบริดตอนนี้เราจะมีสองรุ่น เราจะมี Cross กับ Altis นะคะ ตัวสุตัวส่วน Altis เนี่ยเราจะมีเป็นตัวพลิ
ไฮไหมหรือตัวนี้
ตัว ตัว High เพราะว่าตัวท็อปมันจะมีเนมีอะไร ใครที่แบบว่าไปไหนมาไหนเนาะไม่สะดวกสบายกับการใช้โทรศัพท์ มันก็เปิดเน
อ่า
เนในในเครื่องได้เลย
ได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคอร์สที่เหมาะสำหรับอ่าครอบครัวเป็นรถครอบครัวขนของได้ อย่างนี้เอามาขับเอามาขับแก๊ปขับโบ๊ทได้ไหม
ได้
ว้าว
คือถามว่าถ้าเกิดขับแก๊ปขับโบ๊ทในในกรุงเทพใช่ไหมคะ ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ากรุงเทพรถมันติด
อ่า
ในในเนี่ยมันจะประหยัดตอนที่รถติด
อ๋อ
เพราะว่าระหว่างเรารอไฟแดงหรือเราอะไรอะไร
อ่าฮะ
มันจะปรับให้เราเป็นโหมดไฮบริดเลยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราขับต่างจังหวัดอ่ะ มันก็ต้องใช้ความขีดจำกัดเยอะ
ใช่
อ่า เราก็ต้องแบ่งไปใช้น้ำมันบ้าง ส่วนน้ำมันเนี่ยค่ะ มันจะใช้เยอะ ถ้าเราขับต่างจังหวัดนะ เพราะว่าต่างจังหวัดพี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันวิ่งระยะไกล
ใช่
มันก็ไม่ได้มีรถติดเหมือนกรุงเทพเหมือนอะไรนะคะสำหรับใครที่ใช้อยู่กรุงเทพอยู่แล้วไฮบริดก็น่าสนใจ เนาะ
เราไปปิดท้ายกันหน่อยไหมไปปิดท้ายกันไหนดี
ตอน อันไหนไม่มี
ไปไป
โอ้โหพอไหมล่ะ
อ่า
อ่ะ ปิดตรงนี้แหละ
อ่า
นะ
ถ้าข้างฟ้าเขาคืออะไรเหรือจะหรือจะ
ข้างๆคอร์สถ้าลูกค้าอ่ะมา ข้างๆคอร์สแล้วตบท้ายเลย ตบท้ายด้วยโปรโมชั่นเลยลูกค้า
ได้
ตอนนี้เรามีเนี่ย Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้ตัวสปอร์ตมากลูกค้า
อ่า
นะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากสำหรับใครที่แบบเอ้ยเอาไปขับโบ๊ขับอะไรอย่างนี้ได้หมดกันนะ ตัวนี้ก็ได้นะ ราคาอยู่แค่สี่แสนกลางๆเท่านั้นเอง
เอามาไกลครับอาทิตย์ที่นี่ไม่ใช่อาทิตย์อ่าแท็กซี่นะจ๊ะ
ไม่ใช่ Altis แท็กซี่หรือว่าไม่ใช่ Altis ที่แบบติดแก๊สมานะคะ ตัวนี้จะรถเราจะเป็นทั้งรถบ้านและรถบริษัท
อาทิตย์ตัวนี้เป็นตัวไหนจ๊ะว่ามาสิ
เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ค่ะ
อ่า
ถามว่าคนใช้เครื่อง หนึ่งจุดแปด อยู่แล้วจะรู้ว่าความแรงเป็นยังไง
อ่ามีจริง
เนาะสำหรับวันนี้โปรโมชั่นก็คือถ้าใครอยากเลือกโปรโมชั่นส่วนลด สามหมื่น หรือว่าอยากได้เป็นแบบ ส่วนลด ห้าหมื่น หรืออยากได้ตรงไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาถามเราได้เนาะแต่เราดูโปรโมชั่นให้ หรือว่าจะมาหน้าร้านก็ได้นะคะ หน้าร้านเราไม่ไกล นะ
นะหน้าร้านอยู่ตรงไหนจ๊ะว่ามาสิ
เราอยู่ราชพฤกษ์ตลิ่งชันค่ะลูกค้าอยู่โซน ไม่เรียกว่ากาญจนาดีกว่า
ตัดใหม่ไหม
ตัดใหม่พระเทพนะคะ ลูกค้าสำหรับใครมาไม่ถูกโทรมาได้นะ
อ่า
ใช่วันนี้ก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย